สอนเปลี่ยนชื่อใน Facebook หลังจากที่ Facebook อัปเดตเวอร์ชันใหม่เป็นเวอร์ชัน Facebook Meta หน้าตาเมนูเปลี่ยนไปเยอะเลย หลายๆ คนสงสัยและถามเข้ามากันเยอะแยะมากมายเลยว่าจะเปลี่ยนชื่อใน Facebook เปลี่ยนยังไง วันนี้จะมาสอนวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุด ไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูหนึ่งจะมาสอนสำหรับคนที่อยากจะเปลี่ยนชื่อใน Facebook ของเราไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนยังไงเข้ายังไงไปแบบไหนนะครับ เนื่องจากตอนนี้ Facebook ได้เปลี่ยนหน้าตาเมนูทั้งหมดเลยนะครับ วิธีการเข้าไปเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนแบบไหนในคลิปนี้ครูหนึ่งจะสอนแบบละเอียดเลย และยังมีฟังก์ชันเมนูเพิ่มเติมให้อีกด้วยครับสำหรับในกรณีที่ใครที่เข้าไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลแล้ว ทาง Facebook ไม่ยอมให้เปลี่ยนเพราะเราเคยยื่นเอกสารเข้าไปแล้ว ดังนั้นชื่อนั้นๆจะเป็นชื่อทางการของเราเลย แต่เราก็สามารถใส่ชื่อที่เพื่อเราจำได้ลงไปได้ครับ ขั้นตอนและวิธีการจะทำยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ อย่างที่ครูหนึ่งบอกไว้ข้างต้นนะครับ สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยครูหนึ่งจะเร่งทำการอัปเดตให้กับพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของการแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ Facebook ทั้งหมดเลย ซึ่งตอนนี้ครูหนึ่งก็ได้แยกเป็น playlist แยกไว้ต่างหากเลยนะครับ ชื่อว่า Facebook Meta นะครับ ใครสงสัยในวิธีอัปเดตใหม่ล่าสุดก็ไปเลือกดูที่ playlist ที่เขียนว่า Facebook Meta กันได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะทยอยปล่อยคลิปออกไปให้นะครับ วิธีการแก้ปัญหา Facebook ทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากตอนนี้ Facebook เขามีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ หน้าตาเมนูจากเดิมเนี่ยไม่เหมือนแล้วนะครับ เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้เราจะมาดูขั้นตอนและวิธีการเปลี่ยนชื่อนามสกุลใน Facebook ของเราครับ เราอยากจะเปลี่ยนชื่ออะไรเปลี่ยนได้เลย รวมถึงมีเคล็ดลับและเทคนิคพิเศษสำหรับคนที่ไม่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เนื่องจากเราส่งเอกสารเข้าไปยืนยันตัวตนแล้ว เราเปลี่ยนไม่ได้จะทำยังไง มีทางออกให้กับในคลิปนี้ด้วยนะครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด ถ้าเครื่องของใครนะครับ มันไม่มีขีดสามขีด แต่มันเป็นรูปโปรไฟล์ ก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ของเราได้เลยครับ ซึ่งมันจะเป็นขีดสามขีดเหมือนกันเลย และถ้าเกิดว่าใครใช้ iPhone iPad ก็ไปกดด้านล่างเอานะครับ เมนูมันจะตรงกันข้ามเท่านั้นเองนะครับอ่ะไปที่ขีดสามขีด ไปที่รูปฟันเฟืองตัวนี้ครับ จริงๆแล้วไอ้รูปฟันเฟืองตัวเนี้ยถ้าของใครไม่มีนะครับ เราเลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวก็ได้ แล้วก็ไปที่การตั้งค่าอีกทีนึง แต่ถ้าของใครเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดเหมือนกับของครูหนึ่งเลยแบบนี้ก็กดไปที่รูปฟันเฟืองได้เลยครับ มันจะเร็วกว่าไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ แล้วให้เราไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชีตรงนี้ครับ แตะเข้าไปเลย แล้วให้เราไปที่โปรไฟล์ ทีนี้ บางท่านอาจจะไม่มี ไอ จี อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ของคุณหนึ่งมีนะครับ ตามนี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าท่านผู้ชมไม่มีไม่ต้องแปลกใจนะครับ แสดงว่าเราไม่ได้เอา ไอ จี มาผูกไว้กับ Facebook มันก็เลยไม่มี แต่ในที่นี้เราจะพุ่งเป้าไปที่ Facebook นะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อ ก็ให้เราไปที่ Facebook แล้วไปที่ชื่อ เราเห็นชื่อนามสกุลอยู่ตรงนี้นะครับ ดังนั้นเราก็แตะแล้วเปลี่ยนได้เลยครับ ซึ่งเงื่อนไขเขาก็จะบอกว่าถ้าเราเพิ่งเปลี่ยนไปอยู่ในช่วง หกสิบ วันที่ผ่านมาเนี่ย เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้ เขาก็จะบอกรายละเอียดตามนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าของใครเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยเหมือนกับของคุณหนึ่งเนี่ย แตะเข้าไปมันไม่มีให้เปลี่ยนเห็นไหมครับ ก็คือเปลี่ยนไม่ได้ ระยะเวลายังไม่ครบตามที่เขากำหนด ถ้าใครอยากเปลี่ยนก็กดเปลี่ยนไปได้เลยนะครับ วิธีการเปลี่ยนนี้ก็เหมือนกับ เวอร์ชันเดิมเลยนะครับ ก็แตะเข้าไปเปลี่ยน เขาก็จะถามหารหัสผ่าน แล้วก็ใส่รหัสผ่าน Facebook ลงไป แล้วก็เลือกลำดับอย่างเงี้ยครับ เลือกว่าเราจะเอาชื่อวางตำแหน่งไหน เราก็กดเลือก ถ้าเราจะเอาตัวนี้เราก็กดบันทึกได้เลยนะครับ อันนี้คือ วิธีการเปลี่ยนสำหรับคนที่เปลี่ยนได้นะครับ และทีนี้ ใครที่เปลี่ยนไม่ได้อย่างที่คุณหนึ่งเกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยครับ ใครที่เปลี่ยนไม่ได้เราจะทำยังไง ให้ทำแบบนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมมากดตรงนี้ได้เลยครับ จัดการชื่ออื่นๆ แตะเข้าไปเลย และถ้าเกิดของใครขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ เกิดปัญหาในการโหลด ถ้าใครเป็นแบบนี้มาดูวิธีแก้กันต่อเลยครับ ให้เรากดย้อนกลับไป กดปัดทั้งหมดออกไปก่อนเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มแก้ตรงนั้นก่อน หลังจากนี้ให้ท่านผู้ชมไปที่ Play Store แล้วแตะไปที่รูปโปรไฟล์มุมขวาบนครับ ไปที่จัดการแอปและอุปกรณ์ ให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้ครับ นี่อัปเดตทั้งหมดตัวนี้ครับ แตะไปเลยครับ เราต้องอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดทุกๆตัวก่อนเลยนะครับ อ่ะ กดดูรายละเอียดก็ได้นะครับ ในระหว่างนี้เขากำลังทำการอัปเดตอยู่นะครับ เราก็รออย่างเดียวเลยครับตอนนี้ แล้วถ้าเกิดว่าทำการอัปเดตเสร็จแล้วมันจะขึ้นแบบนี้ครับว่าตรวจหาอัปเดตแบบนี้ ถือว่าเราอัปเดตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วเราก็ปัดทั้งหมดออกไปได้เลยครับ แล้วกลับเข้าไปใหม่อีกทีนึงครับ เพื่อทำการเปลี่ยนชื่อที่เราต้องการครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด ไปที่รูปฟันเฟือง ไปที่ดูเพิ่มเติมในศูนย์บัญชี ไปที่โปรไฟล์ ไปที่ Facebook ไปที่ชื่อ ไปที่จัดการชื่ออื่นๆ เห็นไหมครับว่าเข้าได้แล้วนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาเกิด Error แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็ไปทำการอัปเดตอย่างที่ครูหนึ่งแนะนำนะครับ แต่ถ้าให้ดีเนี่ย แนะนำให้อัปเดตตัวมือถือก่อนด้วยนะครับ อย่าลืมอัปเดตมือถือเสร็จแล้วก็มาอัปเดตตัวแอปทั้งหมดนะครับ เมื่ออัปเดตเสร็จแล้วเราก็จะสามารถมาเพิ่มชื่อได้ครับสำหรับกรณีที่ใครที่ส่งเอกสารยืนยันตัวตนไปแล้ว หรือยังไม่ครบ หกสิบ วันเนี่ย เรากลัวว่าเดี๋ยวเพื่อนจะจำเราไม่ได้ เพราะมันเป็นชื่อจริงเราไง บางทีเพื่อนเราเรียกชื่ออีกชื่อนึง แล้วเขาไม่รู้จักชื่อจริง เขาก็จะงงๆนะครับ ดังนั้น Facebook เขาออกแบบตัวนี้มาให้กับพวกเราแล้วนะครับ เราก็มาตั้งชื่อเลยครับ มาติ๊กเลือกตรงนี้ครับว่าจะเอาชื่อเล่น นามสกุลก่อนแต่งงาน การสะกดแบบอื่นอะไรเงี้ยครับ เนี่ย เลือกเลย เลือกตามความเหมาะสมเลยครับ อ่า ในที่นี้คุณจะใช้คำว่าชื่อเดิม แบบนี้ ตรงนี้มันสามารถเลือกได้นะครับ ทุกท่าน แล้วก็มาแตะตรงนี้ครับ ชื่อ พิมพ์ชื่อลงไปเลยครับ ครูหนึ่งก็ใช้ชื่อนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ แล้วให้ทุกท่านมาแตะตรงนี้ครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกแบบนี้ นะครับ มันก็จะโชว์ตัวอย่างชื่อเราเห็นแบบนี้ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดบันทึกเลยครับ หลังจากนี้เราก็กดปัดทั้งหมดออกไปเลยครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีดสามขีด ไปที่ดูโปรไฟล์ของคุณ เห็นไหมครับ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็คือชื่อที่เราไม่สามารถเปลี่ยนข้างหน้าได้ เราก็ใช้ชื่อที่เพื่อนเราจำได้ ใส่เป็นวงเล็บแบบนี้ไว้ เมื่อกี้นี้ทุกท่านจะสังเกตเห็นว่ามันยังขึ้น Error อยู่ใช่ไหมครับ ไม่ต้องแปลกใจครับ Error แบบนั้นคือ Error ส่งผลให้เรารู้ว่ามันเปลี่ยนแล้วนะครับ แค่นั้นเอง แต่สำหรับใครที่กด Error แล้วมันเข้าไปยังไม่ทันเปลี่ยนชื่อเลย แต่มัน Error บังไว้ก่อนเนี่ย ก็ให้ไปทำการอัปเดตอย่างที่ครูหนึ่งทำให้ดูก่อนหน้านี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนชื่อใน Facebook เวอร์ชัน Meta เพียงแค่นี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และข้อดีของในคลิปนี้ก็คือ ใครที่ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้ เราก็สามารถเพิ่มชื่อของเราเข้าไปได้ง่ายๆ แค่นี้เอง ใครชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ พิมพ์คำว่าชอบให้ด้วยนะครับ และครูหนึ่งยังมีเคล็ดลับดีๆอีกมากมาย ไปติดตามกันได้เลยนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์ ของครูหนึ่งเอง แอดกันไว้เลยนะครับ พวกเราจะได้ไปช่วยกันแชร์ช่วยกันแบ่งปันอีกหนึ่งช่องทาง ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ